สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวแซ่บๆ นัวๆ นะคะ สูตรของหลานนะคะ เลขติดนะคะ เลขติดบนล่างนะคะ เกือบแตกนะคะ 039 นี่ละเข้า 3 ตัวตรงเลยนะคะ ถ้าใครกลับหัวเอาฟรึบนี่นะคะ ทุกคนนะคะ ใครที่เผอิญผ่านไปผ่านมานะคะ มาเห็นเอะใจพอดีนะคะ กลับหัวแตกฟรึบเลย หวยยังไม่ทันออกแอดก็ไม่รู้ พอหวยออกแล้ว บุ้ย มีกลับหัวกลับหัวด้วยนะคะ อ่ะ สวยทุกตัวนะคะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออก บ่ อันนี้ก็เข้าไป 39 ตรงๆ นะคะ ทุกคน มาจริงๆ เลย มันมาที่ 3 ยังอยู่นะคะ ตำแหน่งเดิมแล้วก็ตัวเดิมด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ โผดโพบักโมบักแตงเนาะ มันเปลี่ยนแค่หลักร้อยนะ 239 บ่ค่ะ 439 แล้วก็ 039 บ่ค่ะ อันนั้นก็ตรงๆ โต๊ดๆ อะไรก็ว่ากันไป <laughs> เอานี่นะคะ นี่นะคะทุกคนนะคะ อันนี้ก็แตกตัวนี้ไปนะคะ มาดู 2 ตัวล่างสูตรหลานนะคะ น่าเสียดายเข้าแค่ 10 ล่างนะคะ หลักร้อยไม่ได้นะคะ หลักร้อยรู้สึกว่าจะหลุดเนาะ หลักร้อยรู้สึกว่าจะหลุดเนาะ แอดก็วงไว้เฉยๆ นะคะ ว่ามันเข้าอันไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ มาดูนะคะ ล่างของหลานนะคะ หลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะคะ สายล่างนะคะ สายล่างเอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกคนนะคะ วันที่ 2 นะคะ วันที่ 2 เดือน 2 ปี 69 นะคะ ทุกคนเนาะ 10 ล่างนะคะ ตำลาว 10 ล่างให้ไปที่ 983461 นะคะ 983461 นะคะ 9834 นะคะ นี่คือตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นของ 10 ล่างนะคะ ทุกคนนะคะ เน้นของ 10 เน้นนะคะ 9834 นะคะ เน้น 9834 นะคะ แคปเอาเลยนะคะ ทุกคน มาดูหลักร้อยนะคะ หลักร้อยให้ไปที่นะคะ 782 นะคะ 305 นะคะ 782 305 นางเน้นที่ 7820 นะคะ 7820 เอา น่าเสียดายมากๆ เลยนะคะ นี่น้องสลับกันนะคะ โอ้ย ออกตำแหน่งเดิมจริงๆ เลยนี่ เปลี่ยนแค่หลักร้อยนะคะ 039 นะคะ 439 นะคะ ดูจากสถิติแล้วนะคะ ป๊าดติโถ นี่นะคะ ดูจากสถิติแล้วนะคะ ทุกคนนะคะนี่ อันนี้ 7039 อันนี้ 3439 นะคะ 3439 ออกตัวเดิมตำแหน่งเดิมนะคะ ที่เดิมเลย เปลี่ยนแค่หลักร้อยนะคะ ทุกคน โหดมาก มันหมุนลงมาเองใช่ไหมคะทุกคน มันก็สิหมุนลงมาเองตัวเนาะ ลองดูนะคะทุกคน เอาแคปเอาเลยนะคะ ทุกคน ต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นเลขติดนะคะ เลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่างสูตรของหลานนะคะ งวดนี้เลขสวยๆ นะคะ กอดคอกันแตก 3 ตัวนี่เธอสปวดนะคะ 692 จ้ะทุกคนนะคะ 692 ค่ะทุกคนนะคะ 692 นะคะ เกือบกอดคอกันมาแล้วเนาะ อุ้ย ถ้าใครตีลังกาเอานะคะ ทุกคนนะคะ 039 สามตัวตรงนะคะ ฟึบเลยนะคะ อุ๊ย 692 ค่ะ แคปเลยนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ จะมีสถิตงสถิติ มีตัวจงตัวเจาะให้นะคะ ทุกคนนะคะ เราก็มีให้ดูตลอดนะคะ เอ๊ะ เหมือนจะหลับในเลยเฮ้ย พูดไปแล้วแอดไม่พูดนะคะ ถ้าเห็นแอดเงียบแสดงว่าแอดหลับคาอากาศนะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ งวดนี้นางให้ตัวไหนเจาะตัวไหนอะไรยังไงนะคะ มันจะออกแต่ตัวเดิมนี่บ่คะทุกคนนะคะ ก็งวดเก่าเนาะ เอามาดูงวดใหม่นะคะ ตกใจนะคะ ทุกคน นึกว่าหยิบผิดอัน เอามาดูกันนะคะ งวดใหม่นะคะ งวดประจำวันที่นะคะ วันที่ 2 เดือน 2 นะคะ วันที่ 2 เดือน 2 ค่ะทุกคนนะคะ 2 เดือน 2 ปี 69 นะคะ ให้ไปที่เด่นนะคะ เด่นบนล่างเลยนะคะ ของหลานนะคะ เด่นนะคะ 36 นะคะ 36 ตัวเดิมนะคะ ที่เดิมเพิ่มเติมคือจะแตก 3 ตัวตรงนะคะ เด่นนะคะ เด่น 36 นะคะ เด่น 36 จ้ะทุกคนนะคะ สูตรหลานเด่น 36 ตัวเดิมเลย 38 39 32 35 นะคะ 68 69 62 65 นะคะ เน้นนะคะ เน้นให้ที่ 38 35 นะคะ 68 65 ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะ สามตัวบนนะคะ ให้ไปที่ 386 396 นะคะ 362 แล้วก็ 365 นะคะ ทุกคน สวยงามพระราม 8 นะคะ ตัววินนะคะ 246 นะคะ เขียนครบเนาะ ตัววินนะคะ 892536 นะคะ 892536 เลขติดบนล่างนะคะ 692 นะคะ มันจะกอดคอกันมาไหม แต่ว่าสวยๆ นะคะ มันเคยกอดคอกันมายังสมุดเล่มใหม่นะคะ ตามสถิติเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เอาแคปเดี๋ยว มาดูสถิติสูตรของหลานนะคะ มาดูสถิติสูตรของหลาน เอา นี่นะคะทุกคนนะคะ ที่เก่าที่เดิมนะคะ เพิ่มเติมคือจะแตกสามตัวตรงนะคะ เอานี่เลยค่ะทุกคนนะคะ วินนะคะ สถิติวินนะคะ แล้วก็เก็บสถิตินะคะ เก็บสถิติตัววิน เก็บสถิติตัวเด่นนะคะ พวกนี้นะคะ จะเก็บไว้ดูด้วยนะคะ ของวันที่ 2 นะคะ 36 นะคะ ตัววินนะคะ วิน 235 689 นะคะ 235689 นี่คือตัววินของเรานะคะ ไม่ได้ดูถูกอันนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เช็คกันเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาตายบ่ ข่อยเว้าอีหยังไปแล้ว ข่อยลืมบัดนี้ <laughs> นึกว่าตัวเองดู แอดจะหลับนะคะ เลยพูดอะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคน เอาแคปเอาเลยจ้ะนะคะ แคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ มันจะมาอีกบ่คะ 36 นะคะ อ่ะ เจ้าแม่ให้แบบนี้ก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคน 36 นะคะ 23 59 86 นะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ เหมือนเดิมเลย ตัวเดิมเลยนะคะ ตัวเดิมจะมาตัวเดิม ฮะ ตัวเดิมเลย 39 บ่ 39 นี่รู้สึกว่าจะออกหลายงวดแล้วเด้ค่ะ 39 นี่นะคะ เอาอีกบ่ โอ้ เอานี่นะคะ แคปเอานะคะ นี่มาดูตัวเจาะนะคะ ตัว 36 นะคะ จะออกตัวเดิม หรือว่า 39 จะมาอีก อาจจะเป็น 36 ก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่นะคะ ตัวเจาะนะคะ อันนางก็เลือกอันที่ 1 เหมือนเดิมนะคะ อันที่ 1 36 อันล่าง 52 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือเราจะถูกนะคะ ทุกคน เด่น 36 นะคะ เด่น 36 38 39 32 35 นะคะ 36 68 69 62 65 นะคะ แล้วก็ 63 นะคะ ทุกคนเนาะ สามตัวบนนะคะ 386 396 362 แล้วก็ 365 นะคะ ตัววินค่ะทุกคนนะคะ 892 536 นะคะ 892 536 นะคะ ทุกคน เลขติดบน เลขติดล่างนะคะ ทุกคน ขอให้กอดคอกันมานะคะ สามตัวนี้สวยๆ นะคะ 692 นะคะ 692 นะ หนูอ่านไปยังเนาะ แอดอ่านไปยังเนาะ นี่ 38 68 นะคะ 35 65 นะคะ ก็ตัวเน้นนะคะ เป็นตัวเน้นนะคะ ทุกคน ของสูตรหลานนะคะ เอานี่เนาะ ตามนี้ได้ดูครบทุกอันแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะทุกคนนะคะ ขยายเนาะ ให้แม่เบิ่งเนี่ย เอาขยายเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ